จัดไปเต็มระบบไอ้พวกสถุนหมา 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 จัดไปเต็มระบบไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาเว้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน COPTER Motorbike นะครับผมอยู่กับช่อง YouTube COPTER Bigbike นะครับผมวันนี้ฮะเราจะมารีวิวคาวาซากิ Z800 นะครับผม รถแต่ละคันนะผมหายากมากนะครับผม นั่งหากันดีแบบเลือดตาแทบจะกระเด็นเลยครับผมและสองคันนี้ครับผม สภาพนี่ไม่ต้องถามเลย ผ่านมาตรฐานร้าน COPTER Motorbike เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะสังเกตได้ว่าคันนี้นี่จะเข้ามา ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก่อนวันนี้นะครับผมแต่ยังไม่ได้ทำคลิปลง ก็เลย วันนี้เลยก็จัดให้เต็มไปเลย ดูสองคันกันอิ่มๆครับผม เข้าคันแรกเลยครับผม คาวาซากิ Z800 สีน้ำเงิน สีที่ยอดฮิตนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยของคันนี้กันเลยดีกว่าครับผม ไปดูกันเลยครับผม ครับตอนแรกครับผมโคมไฟนะฮะดูจากช่วงหน้าก่อนเลยโคมไฟที่ใหม่เอี่ยมมากๆครับผมผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ รวมถึงชุดสีด้านหน้าครับผมใหม่เอี่ยมนะครับผมมาดูด้านข้างกันนะครับผมชุดสีครับด้านข้างโอ้โหมีตำหนิแค่การใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม สภาพผมเยี่ยมยอดจริงๆนะคันนี้สภาพอย่างนี้หายากสุดๆเดี๋ยวเรามาดู
ของแต่ง
ของแต่งกันนะครับผม ด้านหน้าครับ เอาง่ายที่เห็นและเด่นๆเลยคันนี้คือกันสะบัดนะครับ กันสะบัดของ FX นะครับผมก็หลายตังค์นะครับคันนี้ก็แต่งเต็มเลยปอกแฮนด์แต่งนะครับผมมือเบรกมือคลัตช์นะครับผมโอ้โหหล่อจัดนะฮะ ด้านหน้าครับผมชิลแล้วก็มีน็อตนะครับผมน็อตทองคันนี้บอกเลยว่าน็อตทองนี้เยอะนะครับผมก็มี ไฟหน้าครับผมไฟเลี้ยวแต่งนะครับบางตัวหน้าผมมีน็อตทอง2ตัวหล่อๆนะครับผม จานดิสด้านหน้าผมผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับผมดูความสะอาดสวยจัดนะครับผมจัดไปคันนี้ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับ กาดหม้อน้ำผมกาดหม้อน้ำแตกเดี๋ยวเราดูตรงเช็คเลยว่ารถเนี่ยล้มหนักไม่หนักเช็คกันเลยดีกว่าครับผมให้มันรู้กันไปนะครับให้มันรู้กันไปนะครับ โอเคด้านบนนะผมคันนี้ที่ไม่เหมือนใครนะผมฝาถังน้ำมัน นะผมไปกันแบบไวๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวฝาน้ำมันนะครับผมน็อตทองคันนี้แม่งไม่เหมือนใครเลยนะครับผม ฝาถังน้ำมันเนี่ยราคาหลายตังค์อยู่นะครับผม มาดูด้านล่างกันดีกว่าครับผมตรงด้านเครื่อง ผมมีการล้ม กันแข้งนะผมแข้งครับสะอาดสวยงาม
เพราะอะไรก็มี
ท่อครับผมท่อใบนี้เป็นท่อ SC แท้นะครับ หลายบาทนะครับ บอกเลย ท่อนี้ เสียงเร้าใจนะครับเดี๋ยวไปดูได้ในคลิป ไฟท้ายแต่งครับผมท้ายครับต้องตรงนะครับผมซื้อZ800
ท้ายตรง เริ่ม
ยางนะเหลือยาวๆใช้งานได้ยาวๆจานดิสครับผมสวยใสสะอาดนะครับผมมีสปูนแต่งให้ด้วยนะครับผมอันนี้มาด้านข้างครับ มีน็อตทองนะครับ ทองสเตอร์ครับผมครบเลยนะผมใส่มานี่โคตรดุดันเลยนะครับผมโช้คครับผมโช้คข้างในนี่เป็นโช้คเดิมนะครับผมสวยใสสะอาดนะครับผม
ไป
ด้านข้างผมขาตั้งนี่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วครับผม นี่นะผมเท้าหมีขาตั้งหมีนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม แล้วก็มีปลอกคันเกียร์นะครับผม แล้วก็มีคันแข้งกันล้ม เครื่องยนต์ด้านซ้ายครับผมสวยงามมากๆสะอาดมากๆนะครับผม หัวลูกสูบครับบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับผมสวยตามรูปเลยนะครับผม เสือสูบด้านขวาครับผมโหใหม่เอี่ยมมากๆนะครับผมรูปแข็งเครื่องครับผมด้านขวาใหม่มากๆนะครับมีรอยตำหนิมีตำหนิการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผม ท่อผมบอกเลยว่าท่อคันนี้สวยมากและเสียงเนี่ยเร้าใจนะครับผม ส่วนเครื่องยนต์กลไกนะครับผม ความร้อนขึ้นปกติพัดลมใช้งานได้ปกตินะครับผม เครื่องครับผมผ่านมาตรฐานร้าน COPTER Motorbike เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเอาไปลั่นเดินทางกันยาวๆนะครับผมบอกเลยว่าซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวัง ลืมบอกนะครับผมแฮนด์แต่งโอ้โหทรงนี่หล่อแฮนด์นี้หลายบาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันว่าท่อคันนี้มันจะลั่นขนาดไหนดุดันขนาดไหนครับผม เครื่องผมสตาร์ทง่ายขับคล่อง ฟังแค่นี้พอผมหอมปากหอมคอเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาจะด่ากันนะครับผมมาดูคันนี้กันต่อเลยนะครับผม ส่วนเจ้าคันนี้ผม Z800 เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยของรถนะครับผม ดูด้านข้างครับผมชุดสีสวยใสสะอาดนะครับผม รอบคันคันนี้ผมมีตำหนิแค่การใช้งานเล็กน้อยนะครับผมโดยรวมถือว่าโอเคนะครับผมโอเคเลย นะครับ แล้วก็มีลาย
เคปล่า
เคปล่าบนฝาถังน้ำมันให้นิดหน่อยนะครับผม ความสดของคันนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับผมคันนี้มันสดจริงๆ นะครับผม ผ่านการใช้งานมาผมบอกเลยว่าโคตรน้อยนะครับผม เอาง่ายสองคันนี้รถไม่ช้ำเลยนะครับผม เรียกว่าซื้อไปที่ขับกันได้ยาวๆนะครับผม รถคันนี้ผมเป็นรถท่อเดิมครับผมมาอย่างนี้เลยนะครับผมส่วนใครนะที่อยากได้ท่อแต่งเนี่ยเอาไว้หลังไมค์ค่อยคุยกันดีกว่านะครับผมเพราะว่า หลังไมค์เนี่ยคุยกับเจ้าของร้านโดยตรงเลยไม่ได้คุยกับ ลูกจ้างนะครับผมเจ้าของร้านเป็นแอดมินเองนะครับผมตรงๆส่วนรถผมด้านหลังตรงนะครับผม มีไฟท้ายแต่งให้ด้วยนะครับยางเต็มๆเหลือหรือเหลือนะครับผม ดิฟ
เอ็ม
ด้านหน้ายางเต็มจานดิฟ ยังเหลือๆนะครับผม สวยใสสะอาด ด้านหลังครับผมสเตอร์ครับผม ยังสเตอร์เดิมอยู่เลยนะครับผม
สติ๊กเกอร์เก็บ
สติกเกอร์เฟรมยังอยู่นะครับผมมี spool แต่งให้ด้วยนะครับผมส่วนด้านข้างครับผม เครื่องยนต์กลไก สวยใสสะอาดครับผมเสื้อสูบครับผม
เดิมเดิม
ใหม่เอี่ยมเดิมๆ สดมากๆคันนี้นะครับผม มีการล้มกันแข้งให้เหมือนอีกด้านหนึ่งเลยนะครับผม
เออ
บางคนหน้าผมสวยใสเงาวับนะครับผม มาดูเครื่องยนต์ด้านนี้
ซู
เสื้อสูบผมสะอาดใหม่เอี่ยม นะครับผม ชุดเครื่องด้านขวาสวยเดิมจากโรงงานสดมากๆนะครับคันนี้
ฟ้า
พักเท้าผมโอ้โหผ่านใช้การนะผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับผมดูดิโอ้โหใหม่เอี่ยมครับผมเอี่ยมอ่องอรไทยเลยนะผมซื้อคันนี้นี่จบแน่นอนนะครับผม กว่าจะได้รถที่ผ่านมาตรฐานร้าน COPTER Motorbike นะครับผมกว่าจะได้แต่ละคันนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมเพราะร้านเราคัด รถนะครับผม
ครับ
ยากสุดๆนะครับผมไม่ดีจริงไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์กลไกครับผม
ขนาด
เหมือนรถทั่วไป ความร้อนนะผมขึ้นได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวผมตัดเครื่องให้ฟังนะผม
จัดไปเต็ม เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ
ใครผมที่ชอบของแต่งความหล่อความดุดันเนี่ยต้องสีน้ำเงินเลยครับผมเพราะคันนี้แบบโอ้โหฟูนะครับผมของแต่งนี่รอบคันนะครับผมท่อนี่ก็ สุดยอดอ่ะเสียงนี่สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับผม การสะบัดก็โหดอยู่แล้วนะครับผม ถ้าใครครับผมชอบความดุดันเดิมๆครับผม คันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม เอาไปแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็สวยหล่อแล้วนะครับ
ขับนิ่มเลยนะฮะ
คันนี้บอกเลยว่าขับนิ่มๆมากคันนี้ไม่ใช่ขับไม่นิ่มนะผมขับโคตรนิ่มโคตรนิ่มนะผม เอาเนี่ยขับเท่ากันเลยนิ่มเท่ากันเลยนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับผม อยากหล่ออยากเท่ต้องคันนี้ครับผม อยากดุดันดิบๆนิ่มๆต้องคันนี้ครับผม แล้วเราก็รีบสองคันนี้ผมผ่านมาตรฐานร้าน COPTER Motorbike เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม การเข้าไฟแนนซ์นะครับผม ทางร้านเราผมยังมีผู้วิเคราะห์รายได้เครดิตลูกค้านะผมประสบการณ์มากกว่าล้านปีล้อเล่นครับผมมากกว่า 20 ปีนะครับผม ดันทุกเคสจบทุกคนแน่นอนนะครับผม เพียงลูกค้าผมบอกเราจริงๆตรงๆนะผม ดันทุกเคสผ่านทุกคนนะครับผมแน่นอนนะครับผม และทางร้านนะผมยังฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมและค่าบริการต่างๆนะครับผมไม่เอาเลยและแถมกางเกงยีนให้อีกหนึ่งตัวด้วยเอาไปใส่กันหล่อๆทุกคนนะครับผม และใครผมที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ครับผมกด sub ไปเลยครับผมพอรถเนี่ยพอลงคลิปปุ๊บไปเลยครับผมไปปั๊บเลยครับผม และคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ